ตำบลบ้านในดง เดิมเป็นหมู่บ้านขึ้นอยู่กับตำบลมาบปลาเค้า จำนวน สี่ หมู่บ้าน ต่อมาในปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ได้แยกหมู่บ้านเพิ่มอีกจำนวน สอง หมู่บ้าน และได้รับประกาศเป็นตำบลใหม่ให้ชื่อว่าตำบลบ้านในดง ต่อมาได้ยกฐานะเป็นองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านในดง เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบ บนพื้นที่ สิบสามจุดสามหก ตารางกิโลเมตร ของตำบลบ้านในดง ประกอบด้วยหมู่บ้านจำนวน หก หมู่บ้าน ได้แก่ หมู่ที่หนึ่ง บ้านในดง หรือบ้านหนองควาย หมู่ที่สอง บ้านชายนา หมู่ที่สาม บ้านหัวเข้ หมู่ที่สี่ บ้านใหม่ หมู่ที่ห้า บ้านในดง และหมู่ที่หก บ้านหนองข้าง มีประชากรทั้งสิ้น สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเอ็ด คน จำนวน เจ็ดร้อยสี่สิบสี่ ครัวเรือน พื้นที่ตำบลบ้านในดง เป็นพื้นที่ทำการเกษตร ประชากรส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเป็นเกษตรกร และประกอบอาชีพเลี้ยงสัตว์ ผลผลิตทางการเกษตรที่สำคัญ เช่น ข้าว กล้วยหอมทอง มะม่วง ดังคำขวัญที่ว่า แดนเขียวขจี กล้วยหอมมีมากมาย การเกษตรหลากหลาย ขนมขายมากล้น ประชาชนมีน้ำใจ ห่างไกลยาเสพติด ปัจจุบัน คณะผู้บริหารขององค์การบริหารส่วนตำบลบ้านในดง ประกอบด้วย นายถนอง แสงศิลา นายกองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านในดง
กับผม นายถนองแสงศิลา นายกองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านในดง แนวคิดในการบริหารจัดการท้องถิ่น กับผมจะเน้นการบริหารจัดการโดยอาศัยหลักธรรมาภิบาล เพื่อนำไปสู่เป้าหมายคือคุณภาพชีวิตที่ดีของประชาชน มุ่งเน้นกระบวนการมีส่วนร่วมของชุมชน มีการกำหนดทิศทางในการแก้ไขปัญหาที่ สนองตอบต่อความต้องการของชุมชน ดังวิสัยทัศน์ที่ว่าตำบลบ้านในดงเป็นชุมชนน่าอยู่ การคมนาคมสะดวก ระบบสาธารณูปโภค ครบครัน มีคุณภาพชีวิตที่ดี ชุมชนมีส่วนร่วมการบริหารจัดการที่ดี ก้าวนำเศรษฐกิจวิสัยทัศน์ เหล่านี้ผมได้นำไปกำหนดเป็นนโยบายและได้นำไปสู่การปฏิบัติ เพื่อให้ตำบลบ้านในดงเป็นชุมชนเข้มแข็ง ยั่งยืนตลอดไป
นายสมศักดิ์ ทนยิ้ม นายบุญนาค จิตปลื้ม รองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านในดง นายสุชิน พ่วงสม เลขานุการนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านในดง สภาองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านในดง นายจรัส คำวิเศษ ประธานสภาองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านในดง นายชัยรัตน์ ศรีนาค รองประธานสภาองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านในดง นายวิสิทธิ์ สังสุวรรณ เลขานุการสภาองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านในดง
ครับก็สวัสดีครับผม นายวิสิตสังสุวรรณนะครับ ปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านในดง นะก็ในส่วนของการทำงานนะครับซึ่งทำงานในพื้นที่ตำบลบ้านในดงนี้มาตั้งแต่ปีสองห้าสี่ศูนย์นะครับจนถึงปัจจุบัน แนวคิดนะครับ แล้วก็หลักในการบริหารงานในตำแหน่งนี้นะ ก็เป็นทั้งผู้ปฏิบัติงานตามนโยบายของท่านนายกนะครับก็คือผู้บริหารท้องถิ่น แล้วก็เป็น หัวหน้าสูงสุดนะครับในส่วนของ ภาคราชการ แล้วก็พนักงานจ้างนะครับ ก็ การทำงานก็ ปฏิบัติงานตามนโยบายของท่านนายกมา ซึ่ง หลักๆแล้วใช้วิธีการทำงานที่ ร่วมกับชาวบ้านนะครับหรือพี่น้องในท้องถิ่นนะครับ โดยเน้นการมีส่วนร่วมนะครับในการร่วมคิดร่วมทำแล้วก็ร่วมแก้ปัญหา ร่วมกันนะครับกับ ในส่วนของ องค์กร ซึ่งจะแก้ปัญหานะครับ ความต้องการของประชาชนใน ตำบลบ้านดงนะครับ ในส่วนของภาค ผู้ปฏิบัตินะครับ ในส่วนของข้าราชการประจำ ก็จะเน้นถึง การบริหารจัดการที่นำไปสู่องค์กรน่าอยู่นะครับแล้วก็ บูรณาการงานทุกฝ่ายในส่วนขององค์กรนะครับ แล้วก็เน้นการบริการที่ประทับใจ ให้กับประชาชนนะครับ สะดวกรวดเร็วแล้วก็ ตรงต่อความต้องการของประชาชนให้มากที่สุดนะครับ ขอบคุณครับ
การวางแนวนโยบายขององค์การบริหารส่วนตำบลบ้านในดง ที่เน้นให้ประชากรมีคุณภาพชีวิตที่ดี โดยบริหารภายใต้ภารกิจหลักดังนี้ หนึ่ง การปรับปรุงโครงสร้างพื้นฐาน สอง การพัฒนาสิ่งแวดล้อมและทรัพยากรธรรมชาติ สาม การพัฒนาและปรับปรุงแหล่งท่องเที่ยว สี่ การพัฒนาการเมืองและการบริหาร ห้า การส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิต หก การพัฒนาและส่งเสริมการศึกษา ศาสนา และวัฒนธรรม เจ็ด การป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด แปด การสงเคราะห์ การพัฒนาเด็ก สตรี เยาวชน และผู้ด้อยโอกาส เก้า การป้องกันการทุจริตและคอร์รัปชัน จากภารกิจที่กล่าวมา บวกกับวิสัยทัศน์ของอบต.ที่ว่า ตำบลบ้านในดง เป็นชุมชนที่น่าอยู่ การคมนาคมสะดวก ระบบสาธารณูปโภคครบครัน มีคุณภาพชีวิตที่ดี ชุมชนมีส่วนร่วม การบริหารจัดการที่ดี ก้าวนำเศรษฐกิจ จากการพัฒนาและการวางกรอบการพัฒนาท้องถิ่นตามแนวทาง การมีส่วนร่วมของชุมชน ทำให้ตำบลบ้านในดง เป็นตำบลที่มีความเข้มแข็ง และยั่งยืนตลอดไป